สวัสดีครับ A-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้เราก็มาส่งงานครับ Toyota Revo ป้ายแดงครับผม ติดตั้งเครื่องพุทสตาร์ทนะครับตรงรุ่นเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ได้ครับหลังจากติดตั้งนะครับก็คือได้แอปมือถือระบบ GPS นะครับได้รีโมท2ตัวแล้วก็ลูกค้าเพิ่ม LED 1ตัวเพิ่มกรอบคาร์บอนนะครับ แล้วก็เพิ่มกรอบรีโมทเป็นของ ตัว Hilux ด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูฟังก์ชันตัวมือเปิดนะครับ มือเปิดลูกค้าเปลี่ยนสองข้างครับเป็นชุดนะครับใช้งานจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลงครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับกดนะครับก็จะเป็นล็อกรถนะครับนะ กดล็อก นี่นะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับคันนี้เลือกเป็นของแท้นะครับนี่สวยงามนะครับขออนุญาตบังไฟเปิดไฟหรี่ ไม่มีไฟติดเห็นไหมครับปิดไฟหรี่นะครับผม นี่แล้วก็สตาร์ทนะครับเหยียบเบรกก็ได้หรือไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับอันนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับก็กดสตาร์ทได้เลย นี่เป็นป้ายแดงนะครับคันนี้ ใหม่ๆเลยนะครับลูกค้าออกมาแล้วก็ขับมาจากกรุงเทพเลยคันนี้ ดูเลขไมล์ครับวิ่งอยู่แค่500กว่าโลครับก็คือเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับแล้วขับมาโคราชครับมาจากกรุงเทพนะครับ ดับเครื่องนะครับ อันนี้คือปุ่มในรถนะครับ สตาร์ทแบบไม่เหยียบเบรกก็ได้นะก็คือกดแช่เข้าไปเลยนะครับลูกเล่นตัวนี้นะครับเล่นได้2ระบบ สตาร์ทเครื่องแบบไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ดับเครื่องก็เช่นกันแบบไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับก็คือกด2ทีกดดับ แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ เปิดหน้าจอ LED นะครับ สตาร์ทผ่านรีโมท ไฟติดนะครับแล้วปล่อยนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับสังเกตได้ว่าประตูเปิดอยู่นะครับก็ยังสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับแล้วก็ดับเครื่องนะครับผ่านรีโมท นี่นะครับเดี๋ยวพามาดูตัวแอป GPS ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแอป GPS นะครับแล้วก็รีโมทตัวนี้อีก2ตัวนี่เป็นกรอบสวยงามด้วยตัวนี้ก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับอันนี้คือรีโมทสตาร์ทเลยนะครับ นี่คือสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ นี่นะครับตัวแอปนะครับก็จะลิงก์โชว์มาเลยถ้าสตาร์ทรถแล้วจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ประตูเปิดอยู่ไฟหน้าติดก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าเปิดประตู ข้างนึง เนี่ยก็จะโชว์มาที่ประตูนี้นะครับ กดดับเครื่องนะครับผ่านตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ CAN bus นะครับแล้วก็สตาร์ทผ่านมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็มือถือเนี่ยจะดู location ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ GPS แล้วครับก็คือเป็นระบบออนไลน์ลูกค้าสามารถสตาร์ทได้ทั่วโลกสมมติว่ามีคนขับรถคุณไปกุญแจหายคุณสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้หรือว่าคุณไปต่างประเทศรถจอดอยู่สนามบิน คุณสั่งสตาร์ทจากต่างประเทศมาให้รถชาร์จแบตได้นะครับผม แล้วก็ดูตำแหน่งที่ตั้งนะครับ location นี่ตอนนี้รถอยู่ที่ร้าน A-SOUND SHOP นะครับนี่รถอยู่ที่ร้านA-SOUND SHOP นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถดูตำแหน่งได้ย้อนหลังได้ครับว่าวันนี้รถวิ่งไปกี่โล แต่คันนี้เพิ่งติดตั้งไปยังไม่มีวิ่งครับ มีแค่ว่าสตาร์ทเครื่องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องดับเครื่องนะครับ คือยังไม่มีกิโลวิ่ง ถ้ามีกิโลวิ่งจะขึ้นมา แล้วก็ดูย้อนหลังได้วันที่4วันที่5อะไรเงี้ยครับ จะดูย้อนหลังได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ดูสถานะตำแหน่งนะครับ ก็คือ กดตรงนี้ สมมติว่ารถไม่ได้อยู่กับเราเนี่ย เราอยากดูว่ารถเราอยู่ที่ไหน เรากดตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วมันจะโชว์ตำแหน่งมา แล้วก็กด เขาเรียกว่าเอาเส้นทางได้เลยว่าจากเนี่ยไปหารถกี่กิโล แต่นี่รถอยู่ที่นี่ แล้วก็แอปอยู่ที่นี่ครับ มันก็เลยขึ้นอยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็คือลิงก์มาที่ Google Map เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ข้อความนะครับ แจ้งเข้ามาในนี้ถ้าอันนี้มันเพิ่งสตาร์ทเครื่องเพิ่งใช้งานนะครับ ยังไม่มี ถ้ามีมันจะโชว์ว่ารถได้สตาร์ทเครื่องเปิดประตูอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มได้ นี่ ตั้งค่านะครับ โชว์ให้มันแจ้งเตือนมาที่แอปนะครับ นี่เลยนะครับนี่ ดับเครื่องผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับหรือผ่านตรงนี้ตัว สวยงามครับ ตัวปุ่มนะครับ ก็เป็นของแท้เลยอ่ะเปิดไฟหรี่ไฟติดนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายด้วยครับ อันนี้ใส่มือเปิดสองข้างเลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็ใช้งานได้นะครับล็อกรถนะครับ กดล็อกนะครับ แล้วรุ่นนี้ถ้าไม่มีรีโมทในรถจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ต้องมีรีโมทในรถเท่านั้นถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ อันนี้สตาร์ทนอกรถก็คือผ่านรีโมทได้เลย สตาร์ทนอกรถ โอเค สวยงามนี่เป็นกุญแจเดิมลูกค้านะครับ ก็ของเดิมก็กลับบ้านได้เลยครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราสตาร์ทแล้วเรากดล็อกรถนะครับ เข้าห้องน้ำได้โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องรถสมมติว่าเรามีเด็กมีคนแก่อยู่ในรถนะครับเราก็เข้าห้องน้ำล็อกรถไว้ครับเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ กลับมาเราก็มาเปิดรถแล้วขับไปต่อได้เลยนะครับ โดยที่เครื่องไม่ต้องดับครับ เปิดมีคนในรถเราก็เปิดใช้งานแอร์ได้เลย โอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าสนใจระบบแบบนี้ก็สอบถามได้ครับ เป็นระบบ ค่อนข้างที่จะเสถียรมากครับ แล้วก็ใช้งานผ่านมือเปิดแท้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะผมส่งงานครับกับ Toyota Revo ป้ายแดงเลย ขอบคุณมากครับลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ